เครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวสาร สำหรับแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวเกษตรไทย วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหนองกุงของวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัยอาชีวศึกษา สู่การใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชน ประจำปี 2566 สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จากสภาพปัญหาที่คณะผู้วิจัย นำโดยคุณครูสุรชัยโกมาร ได้ลงพื้นที่สำรวจกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหนองกรุง ตั้งอยู่เลขที่ 92 หมู่ที่ 3 บ้านหนองกรุงตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญ โดยมีนายวงศรอิ่มใจเป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกทั้งหมด 38 คน ข้าวเปลือกที่นำไปสีเป็นข้าวสารนั้น จะมีเมล็ดข้าวสารที่หักปะปนมาด้วย ทางกลุ่มมีวิธีการคัดแยกเมล็ดข้าวสารที่หักออก โดยการนำข้าวมาฝัดใส่กระด้งจำนวนและหลายอัน โดยมีสมาชิกในกลุ่มเป็นคนช่วยกันทำ ข้าวสาร 100 กิโลกรัม ได้เมล็ดข้าวสารสภาพดี 92 กิโลกรัม ข้าวสารหัก 8 กิโลกรัม ใช้เวลาในการฝัดและคัดแยก 8 ชั่วโมง ใช้แรงงาน 4-5 คน ทำให้การคัดแยกช้าและเสียเวลา อีกทั้งยังส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของสมาชิกในกลุ่มที่ทำงานด้วย จากการสำรวจข้อมูลดังกล่าว คณะผู้วิจัย จึงมีแนวความคิดพัฒนาเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวสาร สำหรับแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าว ที่สามารถตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาให้กับทางกลุ่ม ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลา และขั้นตอนกระบวนการคัดแยกเมล็ดข้าวสาร เพิ่มผลผลิตต่อวันตามที่ต้องการ อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาการใช้แรงงานคน ส่งผลต่อสุขภาพผู้ปฏิบัติงานในทิศทางที่ดี มีผลิตภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะอนามัย ปลอดภัยต่อผู้บริโภค โดยเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวสาร สามารถแยกเมล็ดข้าวสารได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ และคัดแยกเมล็ดข้าวสารที่แตกหักแยกออกจากเมล็ดข้าวสารที่สมบูรณ์ โดยโครงสร้างหลักของเครื่องทำจากเหล็กสแตนเลส มีขนาดความกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 100 เซนติเมตร สูง 80 เซนติเมตร โดยมีต้นกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ ส่งผ่านกำลังมายังชุดเกียร์ทดรอบ คัดแยกเมล็ดข้าวสารในอัตรา 1 ต่อ 60 รอบต่อนาที และถังคัดแยกเมล็ดข้าวสาร สามารถบรรจุได้ไม่ต่ำกว่าครั้งละ 20 กิโลกรัม มีระบบควบคุมการทำงานของเครื่อง จะมีกล่องควบคุมการทำงานที่แสดงผลสถานะการทำงาน และมีระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ผู้ใช้เกิดความปลอดภัยมั่นใจต่อการใช้เครื่อง กำลังการผลิตของเครื่อง 200 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ลดต้นทุนผลิตการใช้แรงงานคน และประหยัดเวลาในกระบวนการผลิตข้าวสาร ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ของที่ระลึก ของขวัญ หรือจะเป็นของฝากในกิจกรรมงานที่สำคัญและวางจำหน่ายภายในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน วันที่ 28 กันยายน 2566 ดร.นิรุต บุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมภาพลักษณ์อาชีวศึกษา เป็นประธานพิธี ส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย อาชีวศึกษา สู่การใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชน พร้อมด้วยดร.ชาญชัยแสนจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร เข้าร่วมในงานส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ณ หอประชุมหนองปะตองวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ วันที่ 7 ตุลาคม นำโดยคุณครูสุรชัยโกมาน และคณะผู้ร่วมวิจัย ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยี และการใช้งานของเครื่อง วิธีบำรุงรักษาให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ณ ที่ทำการกลุ่ม